สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะมาชวนเพื่อนๆทำสาคูเปียกลำไยค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะแม่เนยก็จะใช้เป็นสาคูต้นค่ะ รสชาติหอมหวานนุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำการต้มน้ำก่อนค่ะ เราใช้น้ำเปล่าอยู่ที่ หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ลิตรนะคะ ใบเตย สามถึงสี่ ใบ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ ก็มาดูส่วนผสมต่างๆต่อเลยค่ะ จะมีสาคูชนิดต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ลำไยนะคะ สามร้อย กรัม แกะเอาเฉพาะเนื้อค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาลโตนดหรือจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ เจ็ดสิบ กรัมค่ะ เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็ส่วนผสมของตัวกะทินะคะ หัวกะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ แป้งข้าวเจ้า ครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่น หนึ่งช้อนชาค่ะ พอเราต้มน้ำเดือดแล้ว เราก็จะใส่เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาลงไปค่ะ แล้วก็ใส่สาคูต้นนะคะ ใส่ลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ช่วงนี้เราก็จะปรับเป็นไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ คนให้สาคูของเราสุกค่ะ เราจะคนจนถึงก้นหม้อนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ พอสาคูเริ่มสุกแล้วเราก็ตักใบเตยออกค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลโตนดลงไปก่อนค่ะ เจ็ดสิบ กรัมนะคะ คนให้น้ำตาลโตนดละลายก่อนนะ ใส่น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลย คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ ใส่เนื้อลำไยนะคะ ลงไป สามร้อย กรัมค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็ยกลงจากเตาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำตัวกะทิกันต่อเลยค่ะ หัวกะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร แป้งข้าวเจ้าครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่น หนึ่งช้อนชา คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยนำมาตั้งไฟค่ะ เมื่อแป้งกับเกลือละลายดีแล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ ต้มให้กะทิเดือดเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตักสาคูลำไยของเรานะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ ราดด้วยน้ำกะทินะคะ ข้นๆแบบนี้เลยค่ะ ปริมาณตามชอบเลยนะคะ ก็อาจเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ สาคูเปียกลำไยนะคะ รสชาติหอมหวานนุ่มละมุนมากๆค่ะ ส่วนตัวสาคูของเรานะคะ จะมีความหนึบอร่อยค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะสูตรนี้ค่ะ ทำไม่ยากเลย เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนย Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ